สวัสดีครับพบกับผมนะครับช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผมช่องนี้ก็จะเป็นช่องที่2นะครับที่ แมงกาบี้ฟิล์มนะครับจะทำช่องต่อนะครับก็ขอให้ FC นะครับช่วยกดติดตามมาเยอะนะครับช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับผม ก็นะครับเช้านี้เนาะนะครับผมก็จะมา พา FC นะครับมาดูบริเวณนะครับรอบบ้านของแมงกาบี้ฟิล์ม นะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม ธรรมชาตินะครับ FC นะฮะ ข้างหลังผมมันก็เป็น อันนี้คือต้น <coughs> มะขาม นะครับเป็นต้นมะขามนะครับ FC เนี่ย ก็มะขามพวกนี้ก็ ใช้นะครับใช้ใบอ่อนนะครับเนี่ย นะครับแม่ผมก็ใช้ใบอ่อนในการ ไปทำกับข้าวนะครับผมหลายๆอย่าง นะครับ เนี่ยอันนี้ก็ใช่นะครับ นั่นเป็นมะขามนะครับ เนี่ยครับมะขามพวกนี้นะครับก็จะเป็นมะขามที่มันขึ้นเองนะครับนะ ก็จะเป็นมะขามป่านะครับผม นะฮะที่มันขึ้นเองนะครับเนี่ย ใบอ่อนนะครับข้างบนเนี่ยนะครับ รูดออกมาแล้วก็ เอาไปทำต้มยำเอาไป นะสมัครเขาจะใช้ต้มเนาะนะครับเพราะว่าน้ำ ของใบมะขามเนี่ยมันจะออกเปรี้ยวๆนะครับผม แล้วก็ นี่นะครับ คืออันนี้นะครับคือเขาเรียกว่า มะก่ำนะ FC นะมะก่ำ นะครับไม่รู้ว่า FC เคยเห็นกันหรือเปล่านะฮะ ซูมให้ดูเนาะ นี่นะครับ อันนี้เขาก็จะเรียกว่ามะก่ำนะ FC นะมันเป็น ลูกกลมๆนะฮะลูกกลมๆ นี่ครับขนาดอยู่ในป่ามันก็ยังงอกออกมานะแต่อันนี้มันเป็นเถานะ FC นะครับมันเป็นเถา ก็ หายากแล้ว นะครับหายากแล้วนะครับผม คือมันเป็นเถาอะถ้าเราปลูกแบบ เป็นซุ้มอะสวยครับ FC ผมบอกเลยว่า มะก่ำเนี่ยนะครับมันอยู่ในตระกูลเถาวัลย์ครับนะ อยู่ในตระกูลเถาวัลย์นะครับ FC ก็มันจะเลื้อยไปทั่วเนาะถ้าเราทำซุ้มอะไรไว้เนี่ยมันก็จะ เลื้อยแบบสวยงามเลยเนาะ อย่างตำลึงอะไรพวกเนี้ยใช่นะครับ FC นะครับแต่ตำลึงมันก็กินได้เนาะแต่ว่า มะก่ำมันไม่น่าจะกินได้นะครับผม ก็คือป่าที่นี่เนาะ นะครับก็เป็นเขตของอานะครับนะเขตติดต่อนะครับที่อยู่ระหว่าง นะครับบ้านแมงกาบี้ฟิล์มแล้วก็ เขตของอานะครับผม ตอนนี้ก็ยังเป็นป่าให้เห็นนะ FC นะครับยังเป็นป่าให้เห็น ก็นะครับ ป่าแห่งนี้นะครับก็กำลังนะครับ กำลังจะถูกนะครับรื้อป่านะครับเพราะว่า ทางเจ้าของเนี่ยเขาก็จะทำพวกไร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไร่มันนะครับหรือว่า ไร่อ้อยนะครับทำแบบการเกษตรนะครับ FC เนาะ นะครับเพราะว่าเขามีที่อยู่แต่คราวนี้เขา อยากจะทำ ไร่นะครับก็เลยจะต้องเอาป่าออกนะครับคือ โซนข้างหน้าเนี่ยนะครับเขาเอาออกไปแล้ว นะครับ แล้วก็ เหลือนี่แหละนะครับก็เหลือไม่เท่าไหร่ถ้าเกิดว่าตรงป่า นะครับข้างๆข้างหน้าเนี่ยเขาออกเนี่ยมันก็จะโล่งเลยนะครับ นะมันก็จะโล่งเลย อันนี้เราก็ มาดูนะครับว่า นะฮะบริเวณบ้านผมเป็นอย่างไรนะครับ จริงๆบ้านผมก็มีต้นผักหวานนะฮะ แต่ว่ามันมีใบแก่เต็มมันเลยไม่แตกออกมานะครับเป็นต้นผักหวานนะครับ ซึ่งต้นผักหวานต้นนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ที่ผมยังเด็กเลย นะครับเกิดมาก็เห็นแล้วแต่ว่าต้นมันเล็กกว่านี้ตอนที่ผมเด็กอะนะครับก็คือต้นผักหวานเนี่ยมัน โหมันต้นขนาดนี้นี่ใช้เวลาหลายปีนะครับใช้เวลาหลายปี ส่วนมากต้นผักหวานมันจะต้นไม่โตนะครับต้นไม่โตมันจะแกนๆนะครับ อันนี้ต้นเหมือน เป็นไม้ยืนต้นนะครับนะ ผักหวานก็เป็นไม้ยืนต้นนะครับผม ก็ ถ้าทำให้ ใบมันออกหมดนะครับมันก็จะแตกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม แล้วนี่คืออะไรครับกระถิน FC นะกระถินนะฮะ นี่นะครับกระถินนะครับ ก็คือกระถินเนี่ยนะครับ ยอดอ่อนนะฮะแน่นอน นะครับหลายๆท่านก็ นำไป แซ่บๆหลายเมนูนะครับนี่นะฮะ อันนี้ก็เป็นกระถินป่าเนาะนะครับกระถินเนี่ยเราก็ต้องแบบ <coughs> ฟันนะครับ ฟันมันออกเพื่อให้มันแตกใหม่ นะครับกระถินยิ่งฟันยิ่งแตก FC นะครับยิ่งฟันก็ยิ่งแตกนะครับอันนี้ก็จะ ใช้นะครับประกอบอาหารเนาะไปแอมเนาะพวกส้มตำนะฮะหรือว่านำไปผัดน้ำมันก็ได้นะผมก็ชอบกินนะครับยอดอ่อนเอาไปผัดน้ำมันนะฮะก็อร่อยนะครับ FC นี่นะครับอุ้ย กินดิบก็ได้นะครับแล้วก็เอาไปทำสุกก็ได้นะครับผม ที่ขึ้นข้างๆกันก็จะมีมะขามป่านะครับมีกระถิน นะครับแล้วก็มี ผักหวานนะครับที่อยู่ ตรงนี้นะครับ ก็อีกหน่อยมันจะไม่มีป่าแล้ว FC นะครับ แต่ว่ามะกำเนี่ยผมก็จะเก็บเอาไว้นะครับเพราะว่ามันหายากแล้วมันหาแทบไม่ได้แล้ว นะครับผม อ่ะนะครับ แล้วจุดบริเวณนี้นะครับก็ เป็นสวนสักนะครับนะ เป็นสวนสักนะครับ นี่ครับตรงนี้ก็เป็นต้นสักนะครับผม ก็ เป็นต้นสักนะครับของอานะครับผม นะฮะนี่ ก็คือ อานะครับเขาได้ซื้อที่ผมไว้สมัยที่ ผมขายให้ตอนที่จะย้ายไปอยู่อำเภอไทรงามเนาะ ตอนนั้นไม่ได้คิดอะไรเกี่ยวกับเรื่องที่นะครับ ก็อยากจะย้ายไปอยู่ที่ใหม่อะไรประมาณนี้นะครับแต่ว่ามันก็เป็น ประสบการณ์นะครับที่ ผมได้รู้ว่า ไม่มีที่ไหนนะครับน่าอยู่เท่าที่บ้านเกิดบ้านเก่าที่นี่นะครับผม พอดีของอานะ FC นะผมซื้อได้แค่2งาน นะครับซื้อกลับได้แค่2งานครับเพราะว่า ของอาเนี่ยเขาก็มีลูกนะครับแล้วเขาก็ยกให้ลูกปุ๊บ เขาคราวนี้ พอมาถึงลูกเนี่ยเขาก็ไม่ขายให้ผม นะครับไม่ขายให้ผมนะครับก็เลยแบบผมก็ไม่สามารถที่จะ ซื้อที่ตรงนี้คืนได้นะครับผม แต่ก็ไม่รู้นะ FC เนาะนะครับในอนาคตไม่แน่ไม่นอน นะครับผมเชื่อมั่นว่า ถ้าที่ดินมันเป็นของเรานะครับ ยังไงมันก็เป็นของเรานะครับผมถึงแม้ว่าตอนนี้ เขาจะยังไม่ขายให้ผมแต่อนาคต มันอะไรก็เกิดขึ้นได้ นะครับผม นะแต่ตอนนี้ <coughs> ที่ดินผมมีแค่2งาน นะครับผมมีแค่2งานเท่านั้น นะฮะ <coughs> อ่ะนี่ครับ FC เดี๋ยวผมจะไปดูพาไปดูต้นไผ่ นะครับต้นไผ่ คือต้นไผ่เนี่ยนะครับผม เอามาปลูกตั้งแต่ผม ย้ายเนาะ ย้ายมานะครับนี่นะครับต้นไผ่ นี่ครับเห็นไหมครับ จริงๆต้นไผ่เนี่ยนะครับผมบอกเลยว่า แนะนำให้ขยายนะครับหน้าฝนก็คือหน้านี้นะครับเหมาะที่สุด นะครับเหมาะที่สุดเพราะว่าไม่ต้องรดน้ำครับปลูกทีเดียวลงดินทีเดียวมันก็เป็น นะครับ นี่ครับก็จะมีหน่อไม้นะครับนี่หน่อไม้อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเป็น หน่อไม้แบบนี้แล้วนะครับ อย่า <laughs> ไปตัดมันนะฮะ อันนี้มันเป็นลำแล้วนะครับมันเป็น ลำไม้ไผ่แล้ว นะครับอย่าไปตัดมันนะครับถ้าเกิดว่ามันยาวประมาณสัก คืบหนึ่งหรือประมาณฝ่ามือเนี่ยนะครับความยาวก็ กินได้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันยาวมากแล้วก็อย่าไปตัดมันเพราะว่าเราจะต้องใช้ลำต้น นะครับ อันนี้เป็นไผ่เลี้ยงนะครับเป็นไผ่เลี้ยง นะครับผมเป็นไผ่เลี้ยงนะครับ นะครับเป็นไผ่เลี้ยงนะครับผมก็จริงๆเนี่ยผมถ้าผมมีที่เยอะๆเนี่ยผมจะปลูกไผ่เลี้ยงเลยนะเพราะว่ามันขายได้ นะครับขายได้แล้วก็ มันสามารถ เป็นเรียกไง ทำเงินให้เรานะครับเราขายได้อะไรได้เนี่ย นะครับ หน่อไม้มันก็แตกเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยมันก็เป็นลำเนาะ อันนี้ผมก็จะพามาดู นะครับสวนดอกไม้นะครับ <coughs> อันนี้ผมไม่ได้อยู่นะครับแต่ว่า แม่ผมนะครับเป็นคน สานต่อนะครับผม ซึ่งแมงกาบี้ฟิล์มไม่ค่อยได้อยู่นะครับ ที่ท่านเห็นนะครับข้างหน้าเนี่ยมันเป็นดอกคุณนายตื่นสายนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นสีที่แบบว่า สีที่เห็นพบเห็นโดยทั่วไปนะครับก็จะเป็น สีออกม่วงๆนะฮะนี่นะครับสีนี้นะครับเป็นสีนี้นะฮะ FC เนี่ยสีออกม่วงๆนะครับผม ก็สีนี้จะหาง่ายที่สุดนะครับในบรรดาคุณนายตื่นสายนะครับ จริงๆอ่ะแมงกาบี้ฟิล์มเนี่ย สะสมไว้เกือบครบทุกสีนะแต่ว่า แมงกาบี้ฟิล์มไม่ได้อยู่บ้าน คุณนายตื่นสายเนี่ยมันมีอายุของมันนะ ถ้าเกิดเราปลูกไปเรื่อยๆเนี่ย มันทอดยอดยาวอย่างเงี้ย แล้วถ้าเราไม่เอามันไปปักชำต่ออีกเนี่ย มันก็จะโรยนะครับคำว่าโรยหมายถึงว่ามันจะเหี่ยวเองเลยฮะเหี่ยวแล้วก็ ตายเอง นะครับเพราะฉะนั้น การขยายพันธุ์ของคุณนายตื่นสายก็คือ การปักชำนะ หักชำลงดินหักชำลงดิน นะครับผม จริงๆอันเนี้ยมันเป็นง่ายนะครับ มันเป็นง่ายแต่ว่าเราต้องรู้ จากวิธีนะครับในการที่จะ ขยายพันธุ์ต่อนะครับ อันนี้ก็นะครับเป็น พันธุ์ดอกสีขาวนะครับ FC นะครับเป็นดอกสีขาวนะนี่นะครับ เป็นดอกสีขาวนะครับก็ดอกเก่าๆเนี่ยนะครับก็ถือว่ามันจะโรยไปดอกใหม่ไอ้ที่มันตูมๆอ่ะนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย มันตูมๆก็จะ ผลิดอกใหม่ออกมานะครับผม แล้วก็มีต้นต่างๆนะครับที่แม่ผมปลูกเอาไว้นะครับผม นะฮะแต่ส่วนมากผมจะชอบไม้ดอกกว่านะครับผมจะชอบปลูกไม้ดอกมากกว่า ประเภทใบนะฮะ นะครับอันนี้ก็เป็นพุทธนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นพุทธนะครับพุทธหอม นี่นะครับ เป็นพุทธหอมนะครับผม อันนี้เป็นต้นดาวเรืองนะครับเนี่ยนะครับเป็นดอกดาวเรืองนะครับแต่ว่า รอมันออกดอกก่อน นะครับแต่อันนี้มันเป็นพันธุ์สูงเนาะ นะครับมันเป็นพันธุ์สูงนะครับผม เนี่ยมันก็จะออกดอกแล้ว นี่นะครับ นะครับมันเป็นแบบนี้นะครับนี่คือดาวเรืองที่กำลังจะออกเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกนะครับรุ่นแรก อ่ะแล้วนี่คือดอกแพงพวย นะครับที่บ้าน FC เรียกว่าอะไร อันนี้คือเป็น ดอกไม้ที่แบบหาง่ายนะ แพงพวยสีออกชมพูชมพูม่วงๆเนี่ยหาง่าย นะครับแล้วผมก็ได้เอาไอ้พันธุ์นี้มามันมีแพงพวยสีออกชมพู ชมพู แล้วก็มีสีขาวเนาะ นะครับตอนนั้นที่ผมเอามาปลูกนะคือดอกไม้มันจะมีหลายสี นะครับ อ่ะ อันนี้คือมะลินะครับ นี่นะฮะมะลิ คือมะลิเนี่ยผมปลูกตั้งนานแล้วเนาะนะครับ ต้นมะลินี่คือสัญลักษณ์ก็คือเอาไว้ไหว้ในวันแม่นะตัวแทนนะเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่นะครับ แน่นอนครับดอกของมันหอมอยู่แล้วนะครับผม นี่ครับ FC อันนี้ก็จะเป็นดอกไม้หอม นะครับดอกไม้หอมนะ เนี่ยถ้าผม ทำกลิ่นให้มันไปถึง FC ได้เนี่ยนะครับไอ้นี่คือพุทธนะฮะ นะครับต้น พุทธนะครับผมพุทธหอม นะครับผม อันนี้หอมหอมหอมมากเลยนะครับหอมมากเลย นะครับผมชอบตระกูลไม้หอมอยู่แล้วเนาะนะครับปลูกเอาไว้ในกลิ่นหอมอ่อนๆโชยไป นะ อันนี้ก็เป็น ดอกที่มัน ออกมาแล้วนะครับนะออกมาแล้วมันก็จะโรยไป ส่วนดอกใหม่มันก็จะตูมอย่างนี้นี่ครับรอวันที่เบ่งบานใหม่แทนที่ดอกเก่า นะครับมีหลายดอกนะนี่นะฮะ นี่ครับมีหลายดอกนะฮะ นี่ครับ FC ครับก็เป็น จุดบริเวณนะครับ ดอกไม้นะครับที่ บ้านของแมงกาบี้ฟิล์มนะครับผม ก็ถ้าผมอยู่อ่ะผมจะแต่งให้สวยกว่านี้นะครับแต่ว่าผม อย่างที่ว่าคนเราถ้าไม่มีเวลาที่จะทำอะไรเนี่ยมัน ไม่ได้ตั้งใจหรอกครับมันต้องมาทำ นะครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้พาชมนะครับสวนป่านะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ บริเวณบ้านของแมงกาบี้ฟิล์มนะครับให้ FC ได้รับชมกัน นะครับผม ก็ผมจะทำคลิปออกมาเยอะๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ FC อย่าลืมนะครับกดติดตามช่องตระกูลแมงฟิล์มให้แมงกาบี้ฟิล์มด้วยนะครับผม กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับช่องใหม่นะครับตระกูลแมงฟิล์มนะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ตระกูลแมงฟิล์มก็ขอจบคลิปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ